ไปต่อกันที่เรื่องราวของคุณแซนดี้นะคะนักซิ่งหนุ่มไทยค่ะ
ค่ะ
ที่ล่าสุดนี้ได้ขึ้นท็อป แปด นะคะ Formula Renault Northern European Cup ค่ะ หลังจากที่ไปผ่านศึกในสนามออสเชเรเบนเซอร์กิตที่ประเทศเยอรมนีมานะคะแซนดี้ค่ะนักซิ่งไทยซึ่งได้รับการสนับสนุนจากสิงห์คอร์ปอเรชั่น เดอะพิซซ่าคอมพานีดาคอนอินสเปคชั่นราชยานยนต์สมาคม และการกีฬาแห่งประเทศไทย ได้พิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนแล้วนะคะ ว่าในความพยายามมุ่งสู่ท็อป สิบ ในการแข่งขันสนามที่ สาม ของ Formula Renault Northern European Cup ที่ออสเตรเลียเบนเซอร์กิตประเทศเยอรมนีนะคะ เริ่มต้นจากการแข่งขัน race ที่ หนึ่ง ท่ามกลางสายฝนที่เทลงมาอย่างหนัก ก่อนเริ่มแข่งทำได้อันดับที่ แปด ส่วน race ที่ สอง นะคะ เริ่มต้นท่ามกลางแสงแดดค่ะ และสนามที่แห้งสามารถทำได้อันดับที่ เจ็ด และทำผลงานได้ดีต่อเนื่องเมื่อคว้าที่ หก มาครองใน race ที่ สาม เมื่อเจ้าหน้าที่โบกธงสิ้นสุดการแข่งขัน แซนดี้ห่างจากรถที่อยู่อันดับ ห้า เพียงแค่ ศูนย์จุดห้า วินาทีเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้นะคะไมเคิลชไนเดอร์ผู้จัดการทีมค่ะ รู้สึกพอใจกับการคว้าที่ หก ของแซนดี้ ถือว่าเป็นอันดับที่ดีที่สุดตลอดการแข่งขันที่ผ่านมา และจากคะแนนสะสมในตารางแชมเปี้ยนชิพ เจ็ดสิบสี่ คะแนน ทำให้แซนดี้ค่ะขึ้นอันดับท็อป แปด นะคะของการแข่งขัน Formula Renault Northern European Cup สองพันสิบสอง ก็คงต้องติดตามลุ้นกันต่อไปนะคะในสนามถัดไปที่จะมีขึ้นในวันที่ สองถึงห้า สิงหาคม ที่อาเซนเซอร์กิตประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะว่านักซิ่งไทยจะมีโอกาสได้ขึ้นโพเดียมกับเขาหรือไม่นะคะ
ให้กำลังใจอยากจะมีชื่อของนักแข่งไทยนะคะไปติดอันดับโลกกับเขาบ้างนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ
จะได้หล่อๆนะคะ <laughs> เอาละค่ะ จากนะคะคุณแซนดี้นะคะนักแข่งชาวไทยก็ไปเรื่องราวของ เอฟ วัน มั่งนะคะ ตอนนี้ค่ะทีม Red Bull Racing นะคะเขาก็จะให้รางวัลกับมาร์คเวบเบอร์นะคะด้วยการต่อสัญญาอีกหนึ่งปีนะคะหลังจากที่มาร์คเวบเบอร์นั้นเขาเรียกว่าโชว์ฟอร์มเจ๋งค่ะคว้าแชมป์ British จี พี ที่สนามซิลเวอร์สโตนมาได้นะคะมาร์คเวบเบอร์ค่ะ นักขับจอมเก๋าชาวออสเตรเลียวัย สามสิบห้า ปี สังกัดทีม Red Bull Racing ที่กำลังจะหมดสัญญากับทีมตากระทิงแดงหลังจบฤดูกาลนี้นะคะ เคยตกเป็นข่าวค่ะว่าได้มีการบรรลุข้อตกลงเบื้องต้น ย้ายไปร่วมทีมม้าลำพองเฟอร์รารี่ในฤดูกาล สองพันสิบสาม แล้วนะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ ล่าสุดก็มีรายงานว่าเจ้าตัวนั้นกำลังจะได้รับสัญญาฉบับใหม่กับทาง Red Bull นะคะ โดย The Sun สื่อเมืองผู้ดีนะคะ ได้รายงานภายหลังจากการที่นักขับออสซี่คนนี้ค่ะ ควบรถ อาร์ บี แปด ไล่แซงเฟอร์นันโด อลอนโซ ในช่วงท้ายของศึก British จี พี ที่สนามซิลเวอร์สโตนประเทศอังกฤษนะคะ ว่าตอนนี้นั้นทีมแข่งแชมป์โลก เอฟ วัน ได้เสนอสัญญา หนึ่ง ปีนะคะ ที่มีมูลค่าถึง หก ล้านปอนด์หรือว่าราว สามร้อย ล้านบาทคุณกวางนะคะเยอะจริงๆ
ค่ะ อืม
ให้กับเวบเบอร์เป็นให้ไปเป็นพิจารณาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะด้านคริสเตียนฮอร์เนอร์ซึ่งเป็นทีมบอสของ Red Bull Racing ได้บอกถึงอนาคตของนักขับในสังกัดนะคะว่าทีมมีความสัมพันธ์อันดีกับมาร์คมาโดยตลอดค่ะ และก็คิดว่าเวบเบอร์นั้นก็ต้องการที่จะอยู่กับทีมต่อในปีหน้า โดยในช่วง สอง สัปดาห์ข้างหน้านะคะ ทางทีม Red Bull กับมาร์คจะได้มีการพูดคุยกันอย่างเป็นทางการ ถึงความชัดเจนในปีหน้าปี สองพันสิบสาม ที่กำลังจะมาถึงนี้ละค่ะ สำหรับเวเบอร์นะคะมีแต้มในตารางแชมเปี้ยนชิพ เอฟ วัน สองพันสิบสอง อยู่ในอันดับที่ สอง เป็นรองเฟอร์นันโด อลอนโซ สิบสาม คะแนน ขณะเดียวกันก็ยังทำผลงานเหนือกว่าเซบาสเตียนเวทเทล เพื่อนร่วมทีมอยู่ถึง สิบหก คะแนนนะคะ ทั้งนี้ค่ะศึก เอฟ วัน สนามต่อไปนั้นก็จะไปแข่งกันที่สนามฮอกเกนไฮม์ประเทศเยอรมนี ในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้นะคะ คุณผู้ชมที่เป็นแฟนของมาร์คเวเบอร์ก็ไปให้กำลังใจเขาด้วย ยี่สิบสอง
ค่ะ
กรกฎาคมนี้ละค่ะ
สัญญาสามร้อย ล้านบาทนี่
นะเยอะนะ
ถ้าเป็นพวกเรานี่ <laughs> ตอบตกลงไหมคะ
นะขอสมัครเป็นแฟนมาร์คเวเบอร์แล้วกันอะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ ไปต่อกันที่สกู๊ปดีจากปตทนะคะ
ค่ะ
ดูแลใส่ใจการเดินทางกับปตทนะคะ วันนี้มากันในเรื่องของเส้นเส้นแบ่งทิศทางการจราจรไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางกับปตท วันนี้เราจะมาพูดถึงเส้นแบ่งทิศจราจร เส้นแบ่งทิศจราจรจะมีลักษณะเป็นเส้นประสีเหลืองบนผิวทาง เป็นเส้นแสดงการแบ่งทิศทางจราจรของรถที่มีทิศทางตรงกันข้าม ผู้ขับขี่ต้องขับรถไปทางซ้ายของเส้น ยกเว้นในกรณีที่ต้องเลี้ยวขวาหรือแซงขึ้นหน้ารถคันอื่น ห้ามขับคร่อมเส้น เพราะจะทำให้เกิดการกีดขวางการจราจรสำหรับผู้ที่ขับสวนทางมานะครับ ดูแลปลอดภัยใส่ใจการเดินทางกับปตท
ค่ะก็อืม
เส้นแบ่งทิศทางนี่สำคัญนะ
อืม
เพราะว่าบางทีดิฉันจะโมโหมากเลย ถ้าเกิดคันข้างหน้านี่ขับคล่อมเลนบางทีเส้นปะสีขาวเนี่ย
ค่ะ
เอ๊ะ จะอยู่เลนไหนกันแน่ เอาให้ชัด อะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ สกู๊ปดีๆจากปตทนะคะ ก็มีให้คุณผู้ชมมาติดตามกันทุกวันนะคะ
ค่ะ เอาละค่ะ ช่วงนี้ไปชมเรื่องราวต่างๆในโลกของยานยนต์ยังมีประเด็นอื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ ไปติดตามชมกันค่ะ
ประธานกรรมการบริษัทการบินไทยจำกัดมหาชน เป็นประธานในพิธีเปิดเที่ยวบินปฐมฤกษ์การบินไทยสไมล์เที่ยวบินที่ ที จี เจ็ดห้าศูนย์ เส้นทางกรุงเทพมาเก๊า ซึ่งทำการบินด้วยเครื่องบิน Airbus เอ สามสองศูนย์ สองร้อย ทั้งนี้การบินไทยสไมล์เป็นบริการใหม่จากการบินไทย เพื่อตอบสนองความต้องการที่หลากหลายของคนรุ่นใหม่ โดยเฉพาะผู้โดยสารที่ต้องการการเดินทางในระยะสั้น ซึ่งมีรูปแบบการให้บริการที่ทันสมัยเป็นมิตรและมีความคุ้มค่า แต่ยังคงไว้ซึ่งคุณภาพของการบริการในมาตรฐานการบินไทย บริษัทมิตซูบิชิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด เตรียมส่งมิตซูบิชิปาเจโร่สปอร์ตเครื่องยนต์เบนซิน สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก เอ็ม ไอ วี อี ซี ให้พละกำลัง สองร้อยสิบเก้า แรงม้า และมิตซูบิชิไทรทันเมกะแคปพลัส หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด แรงม้าเกียร์อัตโนมัติ ห้า สปีด พร้อมเสริมทัพด้วยมิตซูบิชิไทรทันเครื่องยนต์เบนซินในรุ่นเมกะแคปพลัสและดับเบิลแคปอย่างเป็นทางการ ที่โชว์รูมรถยนต์มิตซูบิชิทั่วประเทศ เพื่อหวังกระตุ้นยอดขายในช่วงครึ่งปีหลัง ด้วยราคาจำหน่ายของ มิตซูบิชิ ปาเจโร่สปอร์ตเพียง หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาท หลังจากที่นำมาจัดแสดงในงานมอเตอร์โชว์ที่ผ่านมา และได้รับความสนใจจากลูกค้าที่เข้าร่วมชมงานเป็นจำนวนมาก ค่ายรถจักรยานยนต์ยามาฮ่าสร้างกระแสใหม่ในการขับขี่รูปแบบ Auto Stunt โดยการจัดกิจกรรม ที ที เอ็กซ์ Auto Stunt Battle การแข่งขันรถในสไตล์ Stunt Battle เพื่อคัดเลือกชาว stunt จากทั่วประเทศ พร้อมนำนักขับขี่แบบ Extreme ดีกรีแชมป์จากญี่ปุ่นร่วมโชว์ทักษะแบบจัดเต็มที่ลานวันเดอร์เวิลด์พาร์คถนนรามอินทรา ฮอนด้าที่สุดแห่งผู้นำของวงการรถจักรยานยนต์ไทย สร้างเซอร์ไพรส์ให้ตลาดรถวัยรุ่นครั้งใหญ่ ด้วยการเปิดตัว New Scoopy i เอส สิบสอง พร้อมพรีเซนเตอร์ใหม่ขวัญใจเด็กแนว ปามี่ ชูคอนเซปต์ The New Original by Honda ซึ่งโดดเด่นด้วยตัวถังรูปทรงเรโทร พร้อมกับกราฟิกแบบ twist ลวดลายสองด้านที่ไม่เหมือนกันเป็นครั้งแรกในเมืองไทย และเท่เหนือชั้นด้วยล้อแม็กขนาด สิบสอง นิ้ว ขณะที่เครื่องยนต์เป็นแบบ สี่ จังหวะ ระบบหัวฉีด พี จี เอ็ม เอฟ ไอ ให้อัตราประหยัดน้ำมันเหนือชั้นถึง ห้าสิบสาม กิโลเมตรต่อลิตร วางจำหน่ายแล้วทั่วประเทศ
ค่ะและนี่คือทั้งหมดของ Speed News ในวันนี้นะคะ เราสองคนลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ